Automatic Focus Mode สำหรับ NVDA นะครับผม
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป 1414 Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผม ถ้าพูดกันในส่วนของโปรแกรม JAWS หลายคนจะรู้จักกันเรื่องของ Auto Form Mode นะครับ ก็คืออย่างเช่นเอาอีกแล้วครับ ผมจะเข้า Internet Explorer
I I I Internet Explorer
ตู้มเข้าไปที่นี่ปุ๊บ
Internet Explorer Dot R S B
เนี่ยครับ เข้าอันนี้คือหน้าเว็บ Google นะครับ เนี่ย อันนี้คือหน้าเว็บ Google
Google Internet X
อย่างเช่นผม Ctrl F5 เพื่อ refresh เข้าหน้านี้ใหม่ปุ๊บ เขาจะเมื่อเจอช่อง Edit Box
Google Search Landmark ค้นหา Combo Box Edit Tab
อัน นี้ไม่เข้านะ เอาใหม่เอาใหม่ Alternate D
Address and Search
แล้วพิมพ์ google.com หน้าเว็บไหนที่มีช่อง edit แล้วกัน
G O O G L E Google C O M Selection Remove
บางหน้าเว็บก็เป็น บางหน้าเว็บก็ไม่เป็นนะครับ พอผมกด enter ไปปุ๊บ
Com Selection Remove Dot
เนี่ยครับ ก็จะป๊อกเข้าสู่ช่อง edit box ให้ทันทีเลย หลายคนบอกว่าแบบนี้มัน auto เราเองอาจจะชอบ บางทีเราเองก็ไม่ชอบ ดังนั้นครับ บางคนบอกว่าอยากให้เข้ามาในหน้าเว็บแล้ว ถ้าเราอยาก
Link Mail
หาช่องค้นหาเอง เราก็ค่อยกดตัว e echo
Search Landmark ค้นหา
เนี่ยแล้วค่อย
Combo Box Edit Tab
space bar ไป ให้เขาป๊อกเงี้ยออกจากช่อง form mode ก็ปุ๊กอย่างเงี้ย คือ NVDA ตั้งได้ไหมให้จะใช้ form mode อัตโนมัติแบบนี้ หรือปิดให้ manual form mode คือไม่ auto อ่ะไม่ auto ทำได้ไหมทำได้ครับผมก็เป็นคำถาม จาก
Desktop list in
คนข้างตัวผมมาและหลายคน ถ้าอยากจะตั้งก็มาเรียนรู้และตั้งค่าไปพร้อมกันสำหรับ NVDA Non Visual Desktop Access นะครับ ก็เข้า NVDA เมนูกันครับ NVDA key บวกกับ N November ครับ ผมกด Insert N หรือ Cap Lock N นะครับ
Enda menu
เปิด NVDA เมนูมากดลูกศรลง
Preference sub menu P
Preference Sub Menu ลูกศรขวาเข้าไป
Settings S
พอเจอ Setting แล้วก็กด Enter นะครับ
Enda Settings colon General
ผมใช้เมนูอังกฤษนะ ใครใช้เมนูไทยก็เข้ามาที่การตั้งค่านั่นแหละครับผมอ่ะพอเข้ามาแล้วครับ คุณจะอยู่ที่
General Item Focus Selected
ตัว General ที่เป็น Category นะครับ ให้กดลูกศรลงไปเรื่อยๆ จนเจอ Browse Mode ทำไมมาช่วงนี้มา Browse Mode บ่อยลูกศรลง
Speech
นะครับ หรือคุณจะกดตัว B Bravo ไปก็ได้ แต่ผมขออนุญาตลูกศรลงอย่างเดียวแล้วกัน
Braille
Braille ลูกศรลง
Vision
Vision
Keyboard
Keyboard ลูกศรลงลง
Mouse Review Cursor
ลงจนเจอ
Input Combo Object Presentation Browse
Browse Mode เจอ Browse Mode แล้วลูกศรลงเพลิน
Document Formatting
ให้กดลูกศรขึ้นคืนมานะ
Browse
พอเจอ Browse Mode แล้วแท็บไปหา Automatic Focus Mode นะครับ แท็บไปครับ กดแท็บ
Browse mode property page maximum
ไม่ใช่ครับ แท็บต่อครับ
number of lines per page.
จะต้องเจอคำว่า Automatic Focus Mode นะครับ แท็บไปครับ
Use screen layout วงเล็บเปิดเป็น
Use Screen Layout แท็บไปครับ
Enable browse mode on page load check box check alt plus E.
อันนี้ที่เราไปบทก่อนหน้านี้นะครับ มาที่ตรงนี้ แท็บไปครับ
Automatic say all on page load check.
ไม่ใช่นะนี่ Automatic Say นะครับ
Automatic say all on page load.
Automatic Say All ผมไม่หา Automatic Focus Mode นะครับ แท็บต่อครับ
Include layout table check box.
Include Layout Table แท็บต่อครับ
Automatic focus mode for focus change check box check.
นี่ครับ Automatic for Focus ไม่ใช่ for Automatic Focus Mode
Automatic focus mode for focus change check box focus check.
for Focus Change นะครับ Automatic Focus Mode for Focus Change ค่านี้เช็คไว้อยู่ ถ้าคุณอยากจะเป็น Manual Form Mode คือไม่ให้เข้ามาแล้วป๊อกเลย ก็คืออยากหาช่องค้นหาเอง ถ้าเกิดอยากค้นหา ก็คือไม่ Auto Form Mode ก็ Space Bar ตัวนี้นะ
Automatic focus mode for focus change check box focus check.
ให้ Space Bar เป็น
Space not check.
not check นะครับ หลังจากนั้นก็กดปุ่ม Enter เพื่อยืนยันได้เลย ปึ้ ม
Desktop is enter.
คราวนี้เราเข้าเปลี่ยนเป็น Google Chrome ก็ได้
G Google Drive
Google Chrome เดี๋ยว
G Google ช่าง แท็บใหม่ Google ช่าง Toolbar ที่อยู่และแถบค้นหา Edit G O O G L E O O M Selection B com Google com Select Document B C Brand Search Landmark ค้นหา
แล้วเข้า google.com google.com Enter ปุ๊บ นี่ครับ
Combo Box H Auto Com
เนี่ย Control Home ปุ๊บ
Link Mail Link ค้นรูป
เนี่ยกดตัว E Echo ไปที่
Search Landmark ค้นหาคอม
อยากจะเข้าตรงช่อง Edit Form Mode นี้ Space Bar นี่เนี่ยครับ Escape ออกมาก็
Desktop
ไม่ auto Form Mode แล้วเข้าไปที่เดิมที่ Internet Explorer ก็ได้
I I 2 I Internet X Internet Explorer Search Landmark ค้นหา Combo Box Editable
ปุ๊บ เข้าไปปุ๊บ นี่ไม่เข้าไม่เข้า อยากเข้าไปก็ Space Bar นี่ คือเขาก็จะไม่ Auto Form Mode แล้วนะครับผม ใครที่ไม่ชอบ Auto Form Mode หรือ Automatic Focus Mode for Focus Change เนี่ยครับ ก็มา not check ได้อ่ะแต่ถ้าอยากทำกลับมาเหมือนเดิม
Desktop in
เพราะบางคนบอกว่าแบบนี้ไม่คุ้นเคยเลยอยากกลับไปเป็นรูปแบบใหม่ที่เขา Auto Form Mode หรือ Auto Focus Mode ก็ Insert N เปิด NVDA เมนู
Enda menu
แล้วกดลูกศรลงมาที่
Preference Sub menu P
Preference หรือการตั้งค่าลูกศรขวาเข้าไปที่ Setting การตั้งค่าเหมือนกัน
Settings
Enter ปั๊บ
Enda Settings colon General วงเล็บเปิด Normal con
คุณอยู่ที่ตรงนี้ปุ๊บ General นะครับ ให้กดลูกศรลงไปหา Browse Mode หรือเมื่อกี้ผมบอกนะก็กดตัว B Bravo ได้ใช่ไหมกดตัว B
B Braille
B อีกที
B Bravo
นี่เจอแล้ว พอเจอ Browse Mode แล้วไม่ต้องทำอะไรต่อนะ กดแท็บอย่างเดียวไปจนเจอ Automatic Focus Mode for Focus Change แท็บไปครับ
Browse mode property page maximum number of lines per page edit use screen layout วงเล็บเปิด
แท็บไปครับ แท็บไป ครับ แท็บไปครับ
Enable browse mode on page load check automatic say all on page load check box check
แท็บไปครับ นี่ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่นะ auto ก็จริงแต่คนละ auto กัน แท็บไปครับ
Include layout table check box not check alt plus Automatic focus mode for focus change check box not check
แท็บ ไปครับ นี่ครับ ตัวนี้เอ่ย
Automatic focus mode for focus change check box focus not check
Automatic Focus Mode for Focus Change นะครับ เขา not check อยู่ก็ Space Bar เป็น
Space check
ตัวนี้นะครับ
Automatic focus mode for focus change check box focus check
ตอนนี้เช็คแล้ว Space Bar เป็นเช็คแล้วก็กด Enter ได้เลย
Desktop in
คราวนี้เข้า Google Chrome ใหม่
G Google Drive G Google ช่าง
Enter ปุ๊บ
แท็บใหม่ Google ช่าง Toolbar
แล้วก็ กด google.com
G O O G L E E N select
.com
U C O M select
enter ปุ๊บ
com search landmark
ป๊อกแล้วก็กลับมา Auto Form Mode อีกครั้งหนึ่งนี่ครับ
Desktop Google ชัง
เข้า Internet Explorer
I I I Internet
ปุ๊บ
Internet Explorer
ป๊อกเหมือนกันครับผม
dot
ลองเข้า Microsoft Edge ลองเข้า Microsoft Edge
M Media Human M M Com 1 M Microsoft New Tab
Microsoft Edge ปุ๊บ เข้า google.com
H O O G L E U O M Selection View
google.com ปุ๊บ enter
O Search Landmark ค้นหา Combo Box
อ้าว
Auto Complete Edit Tab ค้นหา
ทำไม ไม่ปิ๊กล่ะ
Blank Blank
ฮะอ๋อ หรือว่า อ๋อเขาเอาใหม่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 Alternate D ปุ๊บ
H O Google dot O O G H O O G L E U O M O O D com
นี่ครับ google.com ปุ้ม เนี่ยครับ จริงๆเขาป๊อกไปแล้ว แต่ว่าปัญหาคือเมื่อกี้เขาเรียกว่าเร็วเกิน เนี่ยครับ ก็ทำได้นะครับ ทั้งทุกๆเบราว์เซอร์ คือบางอันเราต้องบอ กว่า
Desktop list.
บางหน้าเว็บเขาอาจจะป๊อก บางหน้าเว็บเขาอาจจะไม่ป๊อก ก็ต้องดูว่าเพราะเขาเป็นแบบ Focus Change หรือเปล่า เพราะว่าตรงนี้เขา Automatic Focus Mode on Focus for Focus Change นะครับผม ก็ผมเรียกว่าเป็น Auto Form Mode สำหรับ NVDA เปิดปิดได้เช่นเดียวกันนะครับ คล้ายๆกับ JAWS for Windows ก็มีความรู้นำมาฝากกันกับบริการหมอคอม 1414 plus นะครับ ก็ถ้าถูกใจก็อย่าลืมนะครับ ถูกใจกดไลค์ กดแชร์ Subscribe นะครับ ในทุกๆช่องทางของบริการหมอคอม 1414 plus ใครยังใช้สายด่วนข่าวสารความรู้ 1414 เราก็ยังมีความรู้เหล่านี้อยู่ในสายด่วนอยู่ ใครที่ฟังผ่านแอปพลิเคชัน Tab to Read ทั้ง iOS Android รวมถึง www.tabtoread.com เราก็ยังมีช่องทางนี้ให้เพื่อนๆ เข้าถึงและใช้งานได้ ใครที่เข้าถึงผ่านทาง Facebook Fanpage แล้วก็ Facebook ของนายหมอคอมซิโชนะครับ ก็ 1414 plus ได้เลยนะครับ กดในส่วนของติดตามกันไว้ได้ มีความรู้ใหม่ๆ ก็ติดตามผ่านแฟนเพจ 1414 plus รวมถึง YouTube Channel นะครับ กดดูวิดีโอด้วยช่อง YouTube Channel 1414 plus แล้วก็หมอคอม 1414 ฝากติดตามทุกๆช่องทางนะครับ วันนี้ผมสิโชควรอินันท์บริการหมอคอม 1414 plus จัดความรู้ดีๆ อย่างนี้มาให้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว